โอเคครับผมก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปวิดีโอนะครับผมฝากติดตามนะครับช่องสำรองของผมด้วยนะครับผมช่อง Chokun V2 นะครับซึ่งช่องนี้นะครับผมก็จะมีอัพคลิปวิดีโอสอนหาเงินออนไลน์นะครับแล้วก็จะมีกิจกรรมแจก Truemoney Wallet ในช่องนี้ด้วยนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่ยังไม่ได้ติดตามช่องนี้นะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามช่อง Chokun V2 ให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกๆคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็มีแอปพลิเคชันนะครับหาเงินเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet นะครับจะมาแนะนำกันเนาะโดยในวันนี้เนี่ยเราอยู่กันในแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า TikTok นะครับผมก็เป็นแอปพลิเคชันที่หลายๆคนน่าจะรู้จักเป็นอย่างดีนะครับแต่สำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับสามารถสร้างรายได้นะครับเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet หรือว่าจะเป็นบัญชีธนาคารให้เราได้นะครับซึ่งแอปพลิเคชันนี้นะครับเขาก็ได้จัดกิจกรรมนะครับผมเป็นกิจกรรมเชิญเพื่อนนะครับรับรางวัลสูงสุดถึง 80 บาทนะครับผมสำหรับ แอปพลิเคชันนี้เนาะก็รายละเอียดสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะให้เรานะครับผมทำการแชร์ลิงก์เชิญเพื่อนของเรานะครับแล้วก็เมื่อเพื่อน ใช้รหัสแนะนำเพื่อนนะครับเราก็จะได้รับเหรียญจำนวน 10 เหรียญนะครับผมแล้วก็ถ้าเพื่อนเนี่ยดู TikTok นะครับผมเป็นเวลา 3 วันก็จะได้รับเพิ่มอีก 18 เหรียญนะครับ 7 วันก็จะเพิ่มอีก 22 เหรียญ14 วันก็จะได้รับเพิ่มอีก 30 เหรียญ รวมทุกอย่างแล้วเนี่ยก็จะเป็น 80 เหรียญต่อ 1 คนนะครับซึ่งวิธีการทำนะครับก็ให้เรานะครับผมกดเชิญนะครับ แล้วก็นะครับนำลิงก์เนี่ยไป โพสต์นะครับบนแพลตฟอร์มต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook นะครับ YouTube หรือว่า LINE นะครับผมก็ เราก็จะได้รับเงินรางวัลนะครับผมซึ่งเงินรางวัลในที่นี้เนี่ยเราสามารถถอนออกมาเป็น เงินเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet ได้นะครับ โดยเรทนะครับจะอยู่ที่ 100,000 เหรียญมีค่าเท่ากับ 10 บาทนะครับตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่ทั้งหมด 354,000 เหรียญนะครับมีมูลค่าเท่ากับ 35 บาทนะครับก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาทำการถอนเงินกันนะครับก็วิธีการถอนเงินนะครับผมก็นี่นะครับกดเข้าไปเลยเนาะ สำหรับกิจกรรมนี้นะครับถ้าเพื่อนๆงงนะครับว่ามันอยู่ตรงไหนเนาะ ก็นะครับ มันจะอยู่มุมด้านบนนะครับผม นี่นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ มันจะเป็นเหรียญสีทองๆอยู่เนาะก็ให้เราทำการกดเข้ามานะครับมันก็จะ เข้ามาที่หน้ากิจกรรมนี้นะครับโอเคเดี๋ยวเรามาถอนเงินกันนะครับแล้วก็นะครับผมในส่วนของการถอนเงินนะครับผมจะมีการถอนเงินออกได้2ช่องทางครับช่องทางแรกนะครับจะเป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet โดยตรงนะครับแต่ช่องทางที่2เนี่ยจะเป็นการถอนเงินเข้าสู่บัญชีธนาคารผ่านพร้อมเพย์นะครับก็ อันนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆนะครับ โดยการถอนเงินขั้นต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ 15 บาทนะครับผมก็วันนี้เนี่ยผมมีอยู่ 35 บาท ผมก็จะมาลองถอนนะครับ โดยผมจะทำการถอนเข้าสู่บัญชี Truemoney Wallet แล้วกันนะครับ เอาไว้แจกคนดูทุกคนนะ ก็เดี๋ยวกดถอนนะครับ ตรงนี้นะครับมันจะมีบัญชีให้เลือกนะครับผมก็จะเลือกเป็น Truemoney Wallet ของผมนะครับผม แล้วก็กดถอนเลยนะครับ นี่นะครับจะเป็นรายละเอียดการถอนนะครับ แล้วเราก็กดยืนยันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ก็ เขาเขียนว่าเงินจะได้รับภายใน 2 ชั่วโมงนะครับ แต่ไม่ใช่นะครับผม ก็ถอนแล้วเนี่ยนี่นะครับ เงินเข้าทันทีเลยนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชันนี้นะครับ กดถอนไม่ถึง 5 วินะครับ เงินเข้าเลยนะครับนี่เป็นหลักฐานการถอนนะครับ ก็โชว์ให้ดูเลยเนาะว่ามันสามารถถอนเงินได้จริงๆนะครับผมสำหรับแอปพลิเคชัน TikTok เนาะก็ถ้าใครนะครับที่ยังไม่รู้จักนะครับผมหรือยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้เนี่ยสามารถไปโหลดแอป TikTok นะครับจากบน Play Store นะครับผมหรือว่าระบบ iOS ก็จะเป็น App Store นะครับ สามารถไปลองโหลดมาเล่นกันดูได้นะครับ โอเคครับผมก็สำหรับแอปพลิเคชันนี้เนาะมันก็จะมีวิธีหาเงินอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักเนาะสามารถลองสมัครหรือว่าดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับผมไม่มีค่าสมัครนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมถ้าชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ